ดอกหอมผัดไข่ เมนูอาหารที่ทำได้ง่ายๆ และหาทานได้ทั่วไป และวันนี้เอกก็จะมาทำดอกหอมผัดไข่ในอีกรูปแบบหนึ่ง ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ เราจะนำดอกหอมมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เตรียมกระเทียมสับหยาบ ต่อด้วยพริกแดงสดหั่นประมาณนี้ แล้ววันนี้ก็จะใส่มะเขือด้วยค่ะ จะเป็นมะเขือเทศหรือมะเขือส้มก็ได้ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ถัดมาเรามาต้มน้ำให้เดือดใส่น้ำมันพืชไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ดอกหอมลงไปลวก ใช้เวลาลวกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ครบเวลาเราจะตักขึ้นแล้วก็นำไปแช่ในน้ำอุณหภูมิปกติ หรือว่าจะแช่ในน้ำเย็นก็ได้ค่ะ วิธีการทำแบบนี้นะคะ จะช่วยให้ดอกหอมนั้นคงความสีเขียวสดแบบนี้เลยค่ะ ถัดมาเรามาตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช ตอกไข่ลงไปสองฟอง แล้วก็ผัดไข่ให้จนสุกเลยค่ะ เมื่อไข่สุกแล้วเราจะตักขึ้นพักไว้ก่อน จากนั้นเราจะนำกระเทียมลงไปเจียวให้หอม แล้วก็ใส่พริกสดลงไปผัดตามค่ะ จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศหรือมะเขือส้ม แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไป ตามด้วยดอกหอม แล้วเราก็จะปรุงรสชาติด้วยผงนัว ผงปรุงรส น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมแล้วก็ปรุงรสชาติตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟใส่จานแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจลองไปทำดูนะคะ ทำไม่ยากเลยค่ะ วัตถุดิบก็น้อย หั่นดอกหอมเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชม คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ